อยากจะได้เครื่องกลึงมือสอง ดูยังไง ลูกค้าถามมา เราอ่ะขายเครื่องมือหนึ่งนะครับมือสองไม่ได้ขายแต่ก็สามารถที่จะบอกวิธีคร่าวๆได้นะครับผมอยู่กับผมพงเทพ SmartCNC ครับ ก็หลักๆนะครับเราก็ต้องดูหน้าแท่นนะครับผมดูความฟิตของแกน ดู spindle ว่าหลวมไหม แล้วก็ดูส่วนประกอบอื่นๆซึ่งแน่นอนว่าคำพูดของผมอ่ะมันง่าย ผมจึงหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับผม จนได้ว่าวิธีการที่เราจะดูเครื่อง ควรจะทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันครับผม ขั้นตอนที่1เราก็ต้องตรวจสอบด้วยตาเปล่านะครับโดยเฉพาะที่แท่นเครื่องนะครับผมที่ใกล้ส่วนที่จับงานนะครับ ขั้นตอนที่2ครับตรง carriage ตรงพาป้อมมีดนะครับลองล็อกไว้ลองขยับดูครับว่าได้ไหมว่ามันหลวมคอนไหม ถ้าหลวมคอนก็ใช้งานมาเยอะครับ ขั้นตอนที่3นะครับใช้ dial gauge ลากนะครับผมทุกพื้นผิวที่เป็นหน้าสัมผัสระหว่าง carriage ของตัวป้อมมีดนะครับสัมผัสกับแท่นเครื่องนะครับตรงนี้จะ เห็นเลยครับว่าการเบี่ยงเบนหรือว่าค่า error ของหน้าแท่นไปขนาดไหนนะครับผมเราต้องมี dial gauge เอาไปลากดูนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับใช้ฉากเส้นผมกับไฟฉายครับผมมาแนบกับหน้าแท่นของเครื่องกลึงแล้วก็ส่องไฟนะครับถ้าเกิดมันลอดผ่านแสงลอดผ่านมากก็แสดงว่าหน้าแท่นมันสึกไปเยอะแล้วนะครับตรงนี้ก็จะสังเกตได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะก็คือหาฉากเส้นผมติดมากับตัวไฟฉายนะครับผม วิธีตรวจสอบดีที่สุดก็ถ้าเกิดเราสามารถนำ dial gauge ไปวางติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ3ตัวเลยครับผมทั้ง2ฝั่งนะครับเช็คหน้าสัมผัสของตัวแท่นนะครับผมแบบนี้เลย ถ้าเกิดมีติดไปได้นะครับให้ทำแบบนี้เลยครับทีเดียวครับแล้วก็บันทึกค่าลงในกระดาษนะครับว่าค่า error แต่ละช่วงเป็นเท่าไหร่แบ่งแท่นกลึงเป็นช่วงๆนะครับอาจจะช่วงละ30เซนติเมตรช่วงละ1เมตรนะครับลองวัดดูครับผมเราจะเห็นค่าที่มัน error เยอะถ้าเกิดมันผิดพลาดเยอะเบี่ยงเบนเยอะก็ลองชั่งใจอยู่ครับว่าเราควรจะซื้อหรือไม่ซื้อ นี่ยังไม่รวม run out ที่ spindle นะครับที่มันจะต้องมีการวัดอีกนะครับผมต้องใช้เครื่องมือช่วยอีก spindle bearing มีราคาแพงมากนะครับผมเราต้อง ตรวจสอบให้ดีนะครับ รวมถึงชุดเฟืองด้วยนะครับถ้าเฟืองหายเราสามารถหาที่ทำได้ไหมถ้าเกิดทำได้ก็สบายไปถ้าทำไม่ได้ระยะ feed มันไม่ครบนะครับผม ถ้าเราจะถามว่า ซื้อเครื่องกลึงมือสอง คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องมือหนึ่งนะผม ตรงเนี้ย ผมคิดว่านะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนผมนะก็คือว่า ซื้อเครื่องกลึงมือสองมันก็เหมือนซื้อรถมือสองหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะฮะถ้าเกิดเราซื้อรถ ที่รู้ประวัตินะครับผมว่า คนนี้ใช้มามากน้อยแค่ไหน เรารู้ว่าเครื่องหรือว่ารถเนี่ยมันจะสึกหรอไปแค่ไหนครับอย่างนั้นโอเคแต่ถ้าเกิดเราซื้อนะครับไปซื้อตามเต็นท์ตาม เขาเรียกว่าตามเต็นท์นะฮะที่เขาให้เช่าขายพวกนี้ฮะแน่นอนว่าเขาต้องมีการ ปรับปรุงดัดแปลงมาแล้วนะครับซึ่งเขาคงไม่สามารถที่จะบอกความจริงเราได้หรอกครับว่า สภาพรถที่มามันเป็นยังไงแล้วก็สภาพเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงเขาก็ต้องบอกว่าดีไว้ก่อนนะครับผมเหมือนเนี่ยครับผมของมือสองนะครับมันก็ความจริงก็แล้วแต่ดวงแต่ว่ามันมีวิธีการดูนะครับผมก็ดังที่ได้นำเสนอไปแล้วนะผมว่าดูอย่างไร ก็เป็นไอเดีย คร่าวๆนะครับผมสำหรับคนที่จะหา เครื่องมือสองมาใช้นะครับผมเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ